เรียนแล้วเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะเลยเนาะ
โหมันก็แน่อยู่แล้วเพราะโรงเรียนเราเนี่ยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อม
เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะ
โหเรื่องแรกเนี่ยนะเรียนเกี่ยวกับ3R
อ๋อ 3R Reduce Reuse Recycle เนี่ยนะ
โหใช่แล้วโดยเฉพาะรีไซเคิลเนี่ยนะโรงเรียนเราเนี่ยทำอย่างจริงจัง
โอ้ยจริงจังยังไงล่ะพ่อสไปซ์
แยกขยะกันทุกวัน
โอ้โหทุกวันเลย
ใช่แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะ
อะไรเหรอ
ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
รู้คุณค่ายังไงอะ
โอ้โหก็ปิดน้ำเมื่อเลิกใช้ปิดไฟก็เลิกใช้
อ๋อสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ
ใช่
โหก็ยังว่าแหละโรงเรียนเราอะได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมศึกษาระดับดีเยี่ยมเลย
โอ้โห น่าภาคภูมิใจยิ่งนักแต่พวกเราเนี่ยไม่ได้ทำกันคนเดียวนะ
เอ้าทำไมอะ
น้องๆโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลเนี่ยก็ช่วยกันทำ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่งั้นเราไปช่วยน้องๆกันทำดีกว่า